นะครับ ก็คือนะครับ แบ่งแบบนี้นะครับหาก หากมันมีแรงมากระทำนะครับบริเวณนี้เนี่ยอาจจะเป็นบริเวณที่เกิดเกิดการเริ่มต้นของการแตกหักเกิดการฉีกขาดตรงนี้ได้นะครับแต่ถ้า สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมนะครับเป็นช่องที่แชร์เทคนิคหรือว่าประสบการณ์เกี่ยวกับงานเชื่อมนะครับก็สำหรับคราวที่แล้วนะครับเราได้พูดถึงการส่ายลวดเชื่อมนะครับเทคนิคการส่ายลวดเชื่อมทั้งสี่แบบนะครับที่ พบ พบบ่อยนะครับหรือว่าเป็นการส่ายลวดเชื่อมที่ง่ายต่อการฝึกนะครับก็ใครที่ยังไม่ดูนะครับก็สามารถกลับไปดูได้นะครับเพราะว่าตรงนั้นจะเป็นประโยชน์มากนะครับในกรณีที่เราไปเจองานที่ มันมีแผลห่างนะครับก็คือคือต้องการความกว้างของแนวเชื่อมที่ใหญ่ๆหน่อยนะครับก็ แล้วเราก็ใช้ลวด สองจุดหก นะครับตรงนั้นก็จะแก้ปัญหาหน้างานได้ค่อนข้างดีอย่างเช่นเดียวกันนะครับมาวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการส่ายในท่าตั้งกันบ้างนะครับซึ่งการส่ายในท่าตั้งเนี่ย ในท่าตั้งเนี่ยผมเคย เชื่อมไปแล้วนะครับในลิสต์ชุด มือใหม่หัดเชื่อมที่บ้านง่ายๆอย่างถูกวิธีนะครับก็จะเป็นการเดินแนวขึ้น เลยนะครับแต่คราวนี้วันนี้ในกรณีที่มันมีแนวที่มันเป็นแผลกว้างอย่างนี้อันนี้คือผมขีดเส้นไว้นะครับกรณีที่มันกว้างขนาดนี้นะครับก็จะมาแชร์การการส่ายในลักษณะที่มันเป็นแนวตั้งแบบนี้นะครับงานพวกนี้จะพบเจอในงานที่เป็น สาม จี นะครับ สาม จี เนี่ยยังไงคุณก็ต้องทับหน้าโดย การเชื่อมในลักษณะนี้อยู่แล้วนะครับ สาม จี ก็คืองานเชื่อมที่เป็นเพจเพจแบบนี้นะครับต่อชนกันสองแผ่นแล้วมีความหนานะครับก็คือบากร่อง V เข้าไปนะครับก็มีคนคอมเมนต์ให้ผม เชื่อมให้ดูอยู่นะครับแต่ว่า ผมมองว่ามัน มัน special ค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้เหมาะกับมือใหม่นะครับสำหรับงานเชื่อม สาม จี นะครับเพราะว่า มันเป็นงานที่ค่อนข้างยากนะครับเป็นอยู่ในเลเวลสองเลยนะครับซึ่งหากเป็นยัดไส้ไฟฟ้านะครับ ยัดไส้ไฟฟ้าแล้วก็ทับหน้าไฟฟ้าด้วยเนี่ยค่อนข้างที่จะยากมากยากจนโรงงานอุตสาหกรรมเขาไม่ใช้นะครับส่วนใหญ่เขาจะไปยัดไส้อาร์กอนแทนนะครับแล้วก็ทับหน้าด้วยไฟฟ้านะครับเพราะว่าการเชื่อมอาร์กอนเนี่ย ทำให้แนวยัดไส้มันไม่มีปัญหานะครับมันแนวเชื่อมมันจะเชื่อมออกมาได้ง่ายแล้วก็สมบูรณ์กว่าที่มันเป็นไฟฟ้านะครับก็โอเคนะครับตรงนั้นเดี๋ยวผมดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับดูว่า จะมีโอกาสได้เชื่อมไหมนะครับเพราะว่ามันต้องใช้เหล็กที่ค่อนข้างหนานะครับอย่างต่ำๆเลยก็คือ หกมิลนะครับอย่างต่ำก็คือหกมิลแล้วก็บากร่องเข้าไปนะครับอนุญาตติดไว้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาวันนี้เราจะมาพูดถึงการส่ายนะครับในท่า ในท่าตั้งขึ้นแบบนี้นะครับซึ่งหากเราส่ายไม่ดีนะครับหากเราส่ายไม่ดีมันจะเกิด undercut มันจะคล้ายๆกับ คลิปตัวหนึ่งนะครับที่ผมเคยทำนั่นก็คือท่า สาม สาม เอฟ นะครับก็คือ หรือว่าท่า พี เอฟ นะครับ ตรงนั้นก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่าตัวนั้นจะเป็นต่อตัว T นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นต่อเพจนะครับ แนวหนึ่งนะครับ ผมจะส่ายแบบแบบทั่วไปนะครับ ส่ายแบบปกติ มันจะ ให้เห็นว่าแนวมันจะเป็นแบบไหน แล้วอีกแนวหนึ่งนะครับ ผมจะส่ายแบบเทคนิคการแช่ขอบนะครับ ก็คือผมจะแช่ขอบไว้นะครับ ก็คือหากเราไม่แช่ขอบปุ๊บเนี่ย โอกาสที่มันจะไหลมันจะมีค่อนข้างสูงนะครับ แล้วมันจะมี undercut ทางด้านขอบด้วยนะครับ undercut ก็คือการกัดขอบนะครับ เพราะว่าเราส่ายมาปุ๊บเนี่ย มันจะเกิดการกัดของชิ้นงานนะครับ อาจจะมีเสียงไก่หน่อยนะครับ เพราะว่าข้างบ้านเลี้ยงไก่ชนกันนะครับ อ่า เข้ามางานเราต่อนะครับ มันจะเกิดการกัดขอบนะครับ เพราะว่าการเชื่อมเนี่ย มันจะกัดชิ้นงานเข้าไปก่อนนะครับ พอกัดชิ้นงานเข้าไปปุ๊บเนี่ย ลวดมันจะเติมหลอมละลายลงไปนะครับ จะเติมบ่อที่มันกัดเว้าลงไปนะครับ มันจะเติมลงไป แต่ถ้าเราไม่ได้แช่เนี่ย มันก็จะกัดค้างอยู่ นะครับ มันยังเติมไม่เต็มเราก็เดินผ่านมันไปนะครับ มันจะเกิดการกัดขอบตรงนั้นนะครับ ซึ่งหากมันมีเยอะมากเนี่ย เขาก็จะไม่ยอมรับนะครับ ก็โอเค แล้วจะเป็นยังไงนะครับ พูดเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเชื่อมกันเลยดีกว่านะครับ ก็อยากให้ เห็นทั้งรอยเชื่อม แล้วก็อยากให้ ฟังบรรยายฟังพูดไปด้วยนะครับ เพราะว่า บางทีเขามาเชื่อมให้ดูเนี่ย เราก็ไม่เข้าใจหรอกครับ ว่าอะไรมันเป็นยังไง เห็นแค่แนวเชื่อม ท้ายที่สุดเราก็เชื่อมไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันมีดีเทลเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ที่เขาอาจไม่ได้พูดนะครับ ผมก็พยายามพูดสื่อสารให้ เข้าใจมากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้วกันนะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เวลาผมพูดเวลาอะไรนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ก็คือแนวแรกนะครับจะเป็นตัวนี้นะครับ ผมก็ส่ายแบบ แบบอ่า เสี้ยวพระจันทร์นะครับ ขึ้นไปในลักษณะนี้เลยนะครับ ส่ายขึ้นไปส่ายขึ้นไปนะครับ ขึ้นไป แต่ว่าแนวนี้ผมจะมีการแช่ขอบนิดนึงนะครับ มันจะไม่เหมือน มันจะไม่ได้เหมือนหน้างานจริงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็นเหล็กแผ่นเพจนะครับ มันไม่ได้เป็นหน้างานที่มันบากร่อง V เข้าไปนะครับ ตรงนั้นเนื้อเชื่อมนะครับ มันจะเติมเข้าไปในร่องนะครับ แต่ว่าของเรามันไม่มีที่จะเติมนะครับ มันจะเติมลงในเพจมันออกนูนๆหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองเข้าดูพร้อมกันนะครับ นะครับ ก็คือ อันนี้เป็นแนวแบบส่ายแบบปกตินะครับ ซึ่งโดยทั่วไป คนส่วนใหญ่หรือว่ามือใหม่นะครับ จะส่ายในลักษณะนี้นะครับ แต่นี้จะส่ายแบบแช่ขอบนิดนึงนะครับ ผมเดินเร็วไปนิดนึงนะครับ ตรงนี้ที่จริงมันต้องสลับแบบถี่กว่านี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวเชื่อมใกล้ๆกันนะครับ ตัวนี้เป็นก็คือส่ายส่ายแบบปกตินะครับ ไม่ได้แช่ขอบเราจะเห็นว่ามี undercut นะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ อ่า มันจะมีรอยกัดแหว่งตรงนี้ ตรงนี้เป็น porosity นะครับ ซึ่ง เป็นลวด L นะครับ ผมใช้ลวด L ในการเชื่อมนะครับ พอดีผมไม่ได้อบลวดนะครับ ก็คือในในโค้ดของมันเราจะต้องอบลวดนะครับ หาก เราไม่อบเนี่ย โอกาสที่มันจะมีฟองอากาศตรงนี้นะครับ ก็มีโอกาสสูงมากนะครับ ที่มันจะเกิดนะครับ หากเราไม่ได้อบเพราะมันเป็นลวด low hydrogen นะครับ อันนี้ก็ ให้ พูดให้ให้ให้รู้ไว้เฉยๆนะครับ แต่ว่าสิ่งที่จะสื่อวันนี้ก็คือว่าหากเรา ไม่ได้แช่ขอบนะครับ งานมันจะมีค่อน มีโอกาสเกิด undercut ค่อนข้างสูงนะครับ ตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ มีนะครับ เดี๋ยวฝั่งฝั่งนี้มันจะออกแบนๆหน่อยนะครับ ซึ่งผมได้แช่ขอบลงไปนะครับ ก็คือจะเห็นเกล็ดการส่ายสลับฟันปลาขึ้นไป ส่ายหยาบไปนิดนึงนะครับ หยาบไปนิดนึง แต่ว่า ก็เอาพอเป็นแนวทางนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ทำความสะอาดด้วยแปรงลวดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู defect ของมันว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันหลังขัดแปรงลวดครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูจากที่เราทำความสะอาดด้วยแปรงลวดแล้วนะครับ ผมจะพยายามให้ดูใกล้ๆแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เราส่ายแบบปกติไม่ได้แช่ขอบนะครับ ก็มันจะมี undercut เกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่รู้จะมองเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมชี้ให้ดูแล้วกันนะครับ อ่า ตรงบริเวณนี้นะครับ อ่า จะมี undercut มีตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือหากเราไม่ได้แช่ขอบนะครับ มันมีโอกาสเกิด undercut ได้เช่นกันนะครับ อีกอย่างนะครับ แนวเชื่อมมันจะนูนตรงกลางนะครับ มันจะนูนตรงกลางตรงนี้เป็น เหมือนลักษณะการไหลๆย้อยๆลงมานะครับ แต่มันก็ไม่ถึงกับย้อยนะครับ แต่ว่า มันมีโอกาสเกิด undercut ได้ง่ายกว่าการส่ายแบบแช่ขอบนะครับ มาดูฝั่งแช่ขอบนะครับ อันนี้ผมก็ใส่หยาบไปนิดนึงนะครับ แต่ก็พอได้อยู่นะครับ แต่ว่า สังเกตขอบของแนวเชื่อมนะครับ สังเกตขอบของแนวเชื่อมนะครับ จะไม่มีรอยกัดแหว่งลงไปเลยนะครับ ก็คือมันจะเต็มเต็มทั้งหมดเลยนะครับ อ่านะครับ นั่นหมายความว่า หากมันไม่มีรอยกัดแหว่งลงไปเนี่ย ก็คือหากมันไปรับแรงเนี่ย มันจะไม่มีตรงไหนที่ เป็นตัวที่กระจุก ของความเครียดอยู่นะครับ ไม่รู้จะอธิบายได้เข้าใจไหมนะครับ ก็คือหากมันมีรอยกัดแหว่งแบบนี้นะครับ หาก หากมันมีแรงมากระทำนะครับ บริเวณนี้เนี่ยอาจจะเป็นบริเวณที่เกิดเกิดการเริ่มต้นของการแตกหัก เกิดการฉีกขาดตรงนี้ได้นะครับ แต่ถ้ามัน ไม่มีรอยแหว่งเลยนะครับ ไม่มีรอย undercut เลยเนี่ย เต็มๆแบบนี้เนี่ย ก็คือมันจะแข็งแรงกว่านะครับ พูดง่ายๆภาษาแบบเข้าใจง่ายนะครับ ตรงไหนที่มันมีรอยแบบนี้มันก็จะมีโอกาสเกิดง่ายกว่า เกิด มีโอกาสเกิดการเสียหายได้ง่ายกว่านั่นเองนะครับ ก็ ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับ หากผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ก็คาดว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ หากไม่อยากพลาดเทคนิคงานเชื่อมดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้เลยนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะทิ้งไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ